สวัสดีมากครับผม My name is P'Petch วันนี้อยู่กับเกม Cry of fear นะใน part ที่ สี่ มา ตอนนี้อยู่บนรถไฟนะครับเรียกได้ว่าจาก part ก่อนคือวิ่งหาฟิว เอาฟิวไปใส่ตรงประตูเปิดรถยับนานจัดนะฮะกว่าจะเสร็จ แต่ในที่สุดครับผมมาถึงแล้ววะแล้วดูเลือดโอ้โหคือเลือดแม่งแบบเหลือครึ่งหนึ่งโอเคครับแต่ไม่เป็นไรครับผมเชื่อว่าใน part นี้เราจะได้กลับบ้านอย่างแน่นอน ขอแบบกลับโดยสันติภาพด้วยนะอันนี้ พร้อมยังวะ โอเค let's go พร้อมแล้วลุย เสียงใครเคาะประตูหรือกระจกหรืออะไร เชื่อปะผมว่าเนี่ยประตูเนี่ยมีเอ้ยไอตรงหน้าต่างมีแน่นอนนั่นไงเราอุ้ยผี ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับอืบอกเลยว่าไม่อยู่แล้วเฮ้ยอันนี้ผ่านไม่ได้อืคม คม ยิงแบบสามเมตรติดไงแบบโปรด้วยอุ้ยมันออกแล้วมันออกแล้วหลบหลบจุกกูจุกกูจุกอืมจุกต่อจุกอย่างต่อเนื่อง ไม่อยู่ให้ยิงหรอก โอ้อันนี้ทางมืดแล้ววะ ทำไมทางมันมืดลงเหรออุ้ย เอ็ม สิบหก อย่างนั้นเหรอ โอ้โหเป็นปืนที่ทิ้งไปแล้วแต่ก็ยังกลับมาเข้ามือวะ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะเนี่ยแล้วคือเอา เอ็ม สิบหก มันให้ในความมืด มันก็ถือไฟฉายไม่ได้ดิ โหแต่ห้องนี้สว่างแล้ววะ เหมือนบอกให้เราใช้ เอ็ม สิบหก อ่าได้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  สักทีหนึ่ง ขอลองปืนหน่อย อ่าล้อเล่นเอ้ยชิบหายแล้วมันติดจริงมันมันมันต้องยิงว่ะมันต้องยิงเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เฮ้ย แรงไปเป้าน้อง โอ้โหแล้วเลือดเหลือครึ่งหนึ่งมันมันเล่นยาก มันเล่นยากเพื่อน เลือดกูเหลือน้อยไม่พอกูต้องมา speedrun อีกเหรอ ปล่อยหลบหลบหลบไปแล้วโอ้โหเลือดดูเลือด ดูเลือดครับ เลือดมันเหลือจึงหนึ่งอะ นั่นอะไรวะ โอ้โหมันมันตีนเหรออ๋อมันคือต้องเอาตีนไม่ให้ ชิต กูจะตายแล้วเพื่อนกูจะตายแล้วโอ้โห กูจะรอดยังไงแล้วเนี่ย มึงบ้าเลย ไม่ได้นะโดนทีเดียว อ๋อเดี๋ยวนะเฮ้ยถ้า มันตรงต่อได้นี่ ตรงไหนวะเมื่อกี้ตรงนี้ปะ เดี๋ยวซ้ายมาหน่อยอ๋อโอเค มันจะเหลือข้างหน้าตัวนึง เออ เชี่ยโดน จิโก้พีจิโก้พีจิโก้ จิโก้จิโก้ จิโก้พีจิโก้พี ไม่มีหรอ แสดงว่าตัวซ้าย โอ้ fuck เฮ้ยยาหน่อยเหอะเพื่อนมึงบ้าปะเนี่ย กูผ่านตรงนี้แล้วนะไม่มียาให้กูอีกเหรอ โอ้โหกูอาร์ตมึงเรียวเลยเนี่ย แต่เราผ่านจุดยากมาแล้วน่าจะอืมไหวอยู่มั้งเนี่ยเพื่อนเนาะ มีห้องมืด เจ็บเจ็บมากเลยอะ ไม่มียาจริงเหรอวะ มันไม่มีจริงๆนะ โอ้ต้องไปห้องต่อไปแล้ววะ reload เลยเพื่อน ขอกระสุนเต็มดีกว่ากระสุนเหลือ เดี๋ยวแม่งแบบแม่งจังหวะยิงไม่ได้ หลบเพื่อนหลบหลบสวย อ๋อปฏิหารย์ยกทีเดียวกู จิโก้พิกจิโก้พิกจิโก้พิกจิโก้จิโก้ จิโก้ ยิงได้วะ พกด้วย นี่โดนบ้างวะเนี่ยไม่โดนเหรอ โอ้มีบริกี้ถัดไปเหรอ เฮ้ย โดน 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 สวยอันนี้หลบได้แล้วหลบได้แล้วแสดงว่ารอบต่อไปมันต้องรออีกชุดหนึ่ง Yes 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 Let's go มาเลย เออ เหลือโบกี้หนึ่งใช่ปะ โบกี้สุดท้าย อุ้ย อุ้ย โอเค ไอ้ตัวข้างหน้านี่ยิงไงวะเราน่าจะกันได้อีกทีนึงอะดูทรงอะ โอ้โหจะเอาปืนหนักก็ยิงถือไม่ได้วะมองไม่เห็น นี่มันยิงไม่ได้ปะ สวย yes กูขอนะอย่ามีตัวอะไรเซอร์ไพรส์นะเว้ย กูมาไกลขนาดนี้แล้วอะ อีกแค่ก้าวเดียวเท่านั้นทุกคน please bro please ใช่ไหมถึงยัง yes yes กูไม่อย่าเพิ่งส่งกู save ก่อนกู save ก่อนเลยอันนี้ โอ้โหยากเกิน ผมอยู่ที่นี่มายี่สิบหกนาที โอ้โห ของจริง เอาเอาไปเดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อน เอา แล้วใครมาเล่นรางรถไฟวะไอ้ โอ้ย เรียบร้อย
Shit. My bag.
กระเป๋าฉัน กระเป๋าอะไรวะเพื่อนอืมมันยังไม่จบโอ้ยยังไม่จบจบสักที save อ่า save อืม save save อันนี้แล้วกัน save ภาพไปเลย ไม่อยากจะเห็นภาพเอ้ยไม่อยากจะเห็นภาพเมื่อกี้อีกแล้วภาพไปแล้ววะ แล้วกระเป๋าเอ่อมันอยู่ไหนอะเพื่อนใน ไหนวะ ต้องปีนขึ้นไปบนเหรอโอ้โหปีนอย่างนี้เลยเหรอ มันปีนอย่างนี้เลยเหรอ โอเคก็ได้มา เอ๊ะปีนไม่ได้แล้ว โคตรมึนหัวเลยว่ะเพื่อน มึนจริงนะมึนจัดเลยอะ โอเคสวยฟึบ อะไรวะ เดี๋ยว เดี๋ยว มันกำลังจะร่วง ฝั่งไหนวะโดดขึ้น มันโดดยากเพื่อน อย่าเพิ่งเล่าอย่าเพิ่งเล่ามึงรู้ไหมเนี่ยมันโดดยาก เฮ้ย ฮึบมันโดดไม่ขึ้น What the fuck มันโดดไม่ได้เพื่อนมึงดูเนี่ยมึงดูมึงดู กดออกออกทางไหนวะออกออกได้ไหมออกได้ไหมออกกูจะออก ประตูนี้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 เปิดไม่ได้ อะไรวะ Yeah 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 รถไฟกำลังลำลังจะตก ไหนวะ ใครก็ได้บอกผมทีทางออกอยู่ไหนบอกผมทีสักที ทำยังไงทำยังไงโดดไม่ขึ้นโดดไม่ขึ้น Yeah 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 อัปเดตสถานการณ์รถไฟรถไฟ ผมโดด ต้องไปต้องไปต้องไปผมโดด ผมร่วง รถไฟรถไฟ ไกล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  รถใครรถใคร ยี่รถใครรถใคร ยี่ รถใครรถใคร รถไฟรถไฟ ยี่ ที่กูเป็นนักฮากันอะไรแบบนี้วะเนี่ยไอ้เหี้ย รถไฟรถใคร อ๋อ รถไฟรถใคร อ้าว รถใครรถใจ รถใครรถใหม่ ไม่ใช่รถใหม่ แต่กูถามจริงนี่รถใครอ๋อ ชื่อ ใกล้จะลุยไป ยื้อ นิดเดียวนิดเดียว โดดขึ้นไปแซลมอน จื้อ มึงอ้าอ้าอะไร เอามาผิดทางเหรอเนี่ย ว้าว โอ้ไซลิง thank you ครับ รู้สึกดีตอนที่ฉันเป็นคนใหม่ จากวันนี้จะไม่มีคำว่าเหงาใจสำหรับฉัน หาทางออกจากป่า จามมาเจอมาจีมาสีแดง วิ่งมีรถด้วยดูดิ รถเท่จัดรถเท่จัด มีไฟอืมบางทีจะควรจะหยิบไฟไปสักหน่อย
Better than nothing, I guess.
โอ้ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเนาะ ได้ไม้มาด้วยถือไม้กับโคมไฟหน่อยสิ เยี่ยม ถือไม้ฟาดใคร พอแล้ว แล้วคือยังไม่มี save ให้ใช่ไหมผมต้องเดินต่อไป นายกินเวลาฉันห้าสิบนาทีโดยที่ไม่มี save ให้เลยนะ ขอบใจมากเลย มีตัวอะไรอยู่ในป่าปะวะ มาดิมาก็ซัดตีหน้ามึงอะ สักทีปะล่ะ โอ้ โคมไฟโคมไฟ มีโคมไฟเต็มไป ยี่เดินไปเดินไป อ๋อ เอาโคมไฟหายไป ยี่พอแล้ว ต้องตรง เดินไป ยี่ ก้อนหินมีน้ำ ยี่พอแล้วเพื่อน แลบอะไรนักหนาเนี่ย โทษทีโทษทีพอดีบีดมันติดอยู่ในหัวครับเมื่อกี้แบบ ไม่ได้จริงนะ คือถ้าผมไม่มีบีดช่วยเมื่อกี้คือแบบว่าผมน่าจะแบบ เอ่อเป็นโรคประสาทอยู่โรงพยาบาลแล้วคือแม่งหัวกูร้อนจัดเลยเมื่อกี้ <laughs> ร้อนจะแบบหลอน ตรงไปโคมไฟ มันไม่มีตัวอะไรมาซัดเราจริงเหรอ อ๋อประตู อุ้ยไปไกลขนาดไหนวะเนี่ย ตรงไปโคมไฟ โคมไฟ อยู่ไหน ชื่อต้องไปทางนี้ถูกแล้ว แล้วไงต่อปะ ตรงไปทางไหน ไอ้ฝั่งนี้มันมีแสงสว่างอ่ะ โอ้นี่ไง แสงสว่างถึงแม้จะเลือนลาง อ้าว ต้องตรงไปอ่ะ ตรงไปตรงไป ตรงไปทางไหน มองไม่เห็นอะไร อะไรวะเนี่ยอุ้ยกำแพงแตกเหรอ ฮัลโหลก้าไม่ใครอยู่ไหมเอ่ย ผมถือไม้มาฝากนะพอดีว่าจะเอากลับไปเป็นของฝากคุณแม่นะครับ วิโหลดมี save save เลย แล้วอย่าคิดว่าผมจะไปต่อนะฮะผมบอกเลยว่าผมอัดมาห้าสิบนาทีแล้วผมไม่ไหวแล้วครับทุกคนคือ ทั้งกลัว ทั้งหลอน ทั้งร้อน ทั้งโคมไฟโคมไฟพอแล้วคือผมไม่ไหวแล้วจริงๆว่ะคือ มันแบบ มันปวดหัวมากเลยนะคือแบบว่าเจออะไรแบบอยู่กับด่านเดิมๆอย่างเงี้ยมันทรมานว่ะ ทรมานชิบหายเลย โอเคครับทุกคนงั้นสำหรับนี้ Cry of Fear ต้องขอตัวลาไปก่อนสีคิดหมอผม See you เจอกันจ้า
Not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're